iOS สิบหกจุดสอง ออกมาให้อัปเดตแล้วนะครับสำหรับสาวกของ Apple ที่ใช้ iPhone กัน
หมอคอมรีวิว
แต่สำหรับวันนี้นะครับผมบริการหมอคอมโดยผมสิริโชคนะครับผมก็ได้อัปเดต iOS สิบหกจุดสอง บน iPhone สิบสี่ Pro สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงอ่าหรือว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราไม่แน่ใจอยู่ที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปัดไปที่
พลังพลังงานแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ชาร์จที่อยู่
อ่า
รายการบนแบตฐานะ
แถบ Status อ้าว
ใช้สามนิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้น
ตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมนี่ เดี๋ยวลองปัดซ้าย
ขีดล่างรูมขีดล่าง ห้าจี
อ้าวอันนี้สัญญาณ Wi-Fi ปัดซ้ายอีก
Cellular ความแรงสัญญาณ สองจาก สี่ขีด
อันนี้คือ
รายการบนแบตฐานะ
สัญญาณ cellular โทรศัพท์ปัดซ้ายอีก
ใช้สามนิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงกำลังบันทึกหน้าจอ แต่สองครั้งเพื่อเปิดแอป
อ่า
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบสิบหกนาฬิกาสามสิบกำลังบันทึกหน้าจอ
กำลังบันทึกหน้าจอ
แต่สองครั้งเพื่อ
คือตรงนี้นะครับผม คือผมทำการบันทึกหน้าจออยู่เลยโชว์ให้ไม่ได้เลย อืม คือถ้าเป็นของเดิมเนี่ย ถ้า Dynamic Island เนี่ย ไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้ Dynamic Island เขาบอกว่าเป็น
กำลังบันทึกหน้าจอ
อ่ะกำลังบันทึกหน้าจออยู่คือ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดแอปปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
ใช้ตัว
จากนั้น
เอ่อ Screen Record ของทาง Apple เองเนี่ยครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มีอะไรบน Dynamic Island เลยเนี่ย เขาจะบอกว่า Dynamic Island ว่างเปล่า อืม คือ VoiceOver เขามีการเข้าถึง Dynamic Island ได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่ตรงนี้ผมสาธุสาธิตไม่ได้เพราะว่าผมใช้การบันทึกหน้าจออยู่ Dynamic Island ก็เลยมีบอกว่ากำลังบันทึกหน้าจออยู่นะครับ ก็ใครที่ใช้ iPhone สิบสี่ Pro และ สิบสี่ Pro Max ที่มี Dynamic Island อยู่คราวนี้ลองสัมผัสที่ด้านบนตรงกลางสุดของหน้าจอนะ หรือสัมผัสไปที่แบตเตอรี่แล้วลองปัดซ้ายย้อนกลับมาก็ได้ ก็จะเจอบอกว่า Dynamic Island ว่างเปล่า อืม อ่า VoiceOver เข้าถึงกับพวกเรามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดทุกคน ต่อมาก็เป็นเรื่องของคนที่ใช้ iPhone สิบสี่ Pro และ Pro Max Pro Max กันด้วยก็คือเรื่องของ Always On นะครับผม Always On Display นั่นเองไปที่
App Store
การตั้งค่าสิ
เปิดการตั้งค่า
อ่า ไปที่การตั้งค่าแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่า
การตั้งค่ากำลังบันทึกหน้าจอ
แล้วไป หัวข้อจอภาพและแสงสว่างนะครับผม Display and Brightness นะ
AirPods Pro ของโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth Cellular Hotspot การแจ้งเตือน
อ่าเดี๋ยวนะครับหาก่อน หนึ่งนิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
เสียงและการสั่นโฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ และความสว่างปุ่ม
นี่ครับจอภาพและความสว่างนะครับ อ่าเคาะเข้าไปครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
รูปแบบหัวข้อ
แล้วก็ไปที่หัวข้อในส่วนของ Always on Display ครับผม
สว่าง ปุ่มเลือกอยู่ อัตโนมัติ ขนาดข้อความ ข้อความตัวหนา ความสว่าง ความสว่างหน้า True Tone ปรับจอภาพ Night Shift ล็อกอัตโนมัติ ยกขึ้นเพื่อหน้าจอเปิดตลอดเวลา ปิดใช้งาน ปุ่ม
หน้าจอเปิดตลอดเวลาเนี่ย คือในหน้าจอล็อกนะครับผม อของเดิมตรงเนี้ยเขาจะแค่กดเปิดและปิดได้เท่านั้น แต่พออัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง Apple ตั้งค่าเพิ่มเติมได้ครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจะมีตัวเลือกไม่ใช่เปิดปิดแค่ตรงนี้ครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
หน้าจอเปิดตลอดเวลาจะรีแสงหน้าจอล็อกเมื่อคุณล็อกอุปกรณ์หรือไม่ได้ใช้งานในขณะที่ยังคงแสดงข้อมูลที่เป็นประโยชน์เช่นเวลาวิดเจ็ตและการแจ้งเตือน
อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของคำอธิบายเนาะ ปัดขวามาครับ
หน้าจอเปิดตลอดเวลาปิดแต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อ่า คือถ้าตัวนี้ปิดอยู่จะไม่มีตัวเลือกใดๆเลยนะครับผม อ่า เราต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เปิดครับ
เปิด
พอเปิดแล้วปุ๊บ คราวนี้ครับ จะมีตัวเลือกให้เราเลือกสองตัวเลือกครับผม ปัดขวามาครับ
แสดงภาพพื้นหลังเปิด
แสดงภาพพื้นหลังอ่า
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ก็คือ เอ่อ ถ้าปิดตัวนี้ ภาพพื้นหลังก็จะมืดไป เห็นแต่นาฬิกา เห็นแต่อะไรพวกวิจงวิเจตนิดหน่อยเนาะ อ่า คือตรงนี้เราสามารถเลือกเปิดปิดได้ อ่า หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ปิด
ปิด อ่า ผมก็อาจจะแสดงไม่ได้นะ เพราะถ้าล็อกหน้าจอไป ก็บันทึกหน้าจอน่าจะดับไปด้วยเนาะ อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เปิด
อ่ะ ตรงนี้เลือกเปิดปิดได้ตามใจชอบนะครับ สำหรับภาพพื้นหลัง แต่ว่าตัวนาฬิกาหรืออะไร Always on Display ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ปัดขวาครับ
แสดงการแจ้งเตือนเปิด
การแสดงการแจ้งเตือน
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เหมือนกันครับ อ่า Always on Display ทำงานอยากให้การแจ้งเตือนเนี่ยเปิดไว้หรือปิด อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลอง เพื่อนๆที่ยังเป็นคนสายตาเลือนลางอยู่ก็ หรือเป็นคนทั่วๆไปเลือกเปิดปิดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ระหว่างภาพพื้นหลังกับการแสดงการแจ้งเตือนเนี่ยก็สามารถหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง หรือจิ้มเปิดหรือจิ้ม
ปิด เปิด
ปิดและเปิดตามใจชอบนะ แต่ผมเองเหมือนเดิมครับ
แสดงหน้าจอเปิดตลอดเวลาเปิด
หน้าจอเปิดตลอดเวลา
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้ปิดเหมือนเดิม อ่า โอเค ต่อไป iOS สิบหกจุดสองเขาบอกว่า
จอภาพและความสว่างปุ่มย้อนกลับ
เอาย้อนกลับออกมาก่อน
จอ
มีการเพิ่มความปลอดภัยมาก
หน้าจอเปิดตลอดเวลา
ขึ้นนะครับผม ที่น้องทรายสาวน้อยสันสนเคยแนะนำไปนะครับ ตอนตัว เบต้าของ สิบหกจุดสอง แต่ตัวเต็มก็ใช้งานได้เหมือนกันครับผม เพราะว่าเขายังไม่ออกไปให้ใช้งานต่อกันเลย อ่ะ เราต้องไปที่เมนูทั่วไปกันครับ
ยกขึ้นเพื่อปลุกปิด
อ่า
แต่สองครั้งเพื่อจอภาพและความสว่างศูนย์ควบคุมทั่วไปปุ่ม
ย้อนกลับออกมาอีกย้อนกลับออกมาอีกอ่า อ่า ย้อนกลับออกมาแล้วมาเข้าที่เมนูทั่วไปนะครับ ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ทั่วไปแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
เกี่ยวกับปุ่ม
แล้วปัดขวามาที่คำว่า
รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ AirDrop ปุ่ม
AirDrop นะครับ AirDrop มีการเปลี่ยนวิธีสักนิดหน่อยก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปั๊บ
เลือกอยู่ปิดการรับปิดการรับ
อ่า เขาก็จะมีสามตัวเลือกเหมือนเดิมก็คือการใช้ AirDrop คือการส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi Bluetooth เนี่ยกับเครื่อง iPhone Mac หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆก็ตามใน iPad ด้วย อ่า ในเครือของ Apple นะครับผมก็มีสามตัวเลือกในการใช้งาน อ่า ส่วนใหญ่ก็ส่งรูปเนาะ ส่งวิดีโอกันก็ใช้งานง่าย ปัดขวาครับ
เลือกอยู่รายชื่อเท่านั้น
ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งก็คือ
ปิดการรับ
ปิดการรับนะครับ ไม่ใช้ AirDrop กันเลย ใครส่งให้เราไม่ได้ ตัวเลือกที่สองครับ ปัดขวามา
เลือกอยู่รายชื่อเท่านั้น
รายชื่อเท่านั้นนะครับ คนที่มี Contact หรือรายชื่อที่เราเมมไว้ในโทรศัพท์ iPhone ของเราก็สามารถส่ง AirDrop หากันได้ ปัดขวาต่อครับ
ทุกคนเป็นเวลาสิบนาที
ทุกคนเป็นเวลา สิบ นาที คือถ้าเราเลือกหัวข้อนี้พอครบ สิบ นาที เขาก็จะเอ่อสวิตช์เอ่อปิดปิดแบบทุกคน น่าจะย้อนกลับมาที่หัวข้อนี้นะครับ
เลือกอยู่ รายชื่อเท่านั้น
อ่าเพราะปกติผมเลือกอยู่ที่ตัวเนี้ย
ทุกคนเป็นเวลาสิบนาที
แต่พออัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง ปุ๊บเขากลับมาเป็นเอ่อรายชื่อเท่านั้นเลย ดังนั้นมันก็เป็นความปลอดภัยนะครับ เมื่อคุณจะส่ง AirDrop หาเพื่อนของเราที่ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้มีการเมมรายชื่อไว้ ก็อย่าลืมมาเลือกที่ตัวนี้
เลือกอยู่ ทุกคนเป็นเวลาสิบนาที
ทุกคนเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ พอครบ สิบ นาทีแล้วเขาก็จะปิดกั้นไม่ให้ส่งได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยป้องกันสแปมอ่ะ
รายชื่อเท่านั้น
อ่ะเคาะเข้าไปที่รายชื่อเท่านั้นเหมือนเดิม
เลือกอยู่รายชื่อเท่านั้น
โอเค จริงๆมันมีอีกหลากหลายอันเลยนะครับเออ
การตั้งค่า
มีอะไรอีกเนาะมี
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แอปนี้แอปนี้ผม
หน้าที่สองจากหก
ผมยังไม่ได้ลองเลย
Dropbox เพิ่งอัปเดตเร็วๆ นี้ รายการใหม่หกรายหน้าจอโฮมหน้าที่หนึ่งจากหกข้อความหน้าที่สองจากหกแปลภาษา
อ่าเดี๋ยวนะหา หาก่อนนะครับ อ่า
Freeform แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แอปพลิเคชัน Freeform นะครับผม ซึ่งมันเป็นเหมือนบอร์ดที่ไว้ทำงานร่วมกัน เออ ตัวแอปก็น่าจะเข้า เขาบอกเหมือนเป็นโน้ตที่ไว้ใช้งานทำงานร่วมกันแบบออนไลน์กันได้ อ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ เหมือน
Freeform บอร์ดทั้งหมด หัวข้อ
อ่า เนี่ยครับ แต่ของผมเข้ามาแล้วเนาะ คือเราสามารถสร้างบอร์ด บอร์ดเป็นเหมือนไว้บอร์ดหรือไง แล้วก็สามารถเขียน สามารถใส่รูป สามารถที่จะเอ่อใส่นู่นใส่นี่ เหมือนเป็นทำทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย รูปทรงเรขาคณิต ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเข้าถึงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ว่าเอ่อถ้าเขายอมใส่คำอธิบายภาพหรืออะไรมาในรูปเวลาที่ใช้บอร์ดร่วมกันนะเนาะ รูปทรงเรขาคณิตถ้าบอกด้วยก็ดี แต่ว่าต้องบอกว่ายังไม่ได้มีเวลาลองเลย แต่ว่าตัวในตัวโครงสร้างของตัวแอปเนี่ยครับ
ค้นหา ช่องค้นหา
อ่า
การแชร์หน้าจอ รูปภาพ ไม่มีบอร์ด
อ่านี่ครับ
ในการเพิ่มบอร์ดให้แตะไอคอนสร้างบอร์ดในแถบเครื่องมือ ในการเพิ่มบอร์ดให้แตะไอคอนสร้างบอร์ดใน
คือเมนูต่างๆในตัวแอปต้องยอมรับว่า Apple ถ้าเป็นแอปของ Apple โดยตรงเนี่ย เข้าถึงได้ค่อนข้างดีและดีมาก อืม ดังนั้นเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป ผมว่าใช้งานได้ แต่ว่าพอเป็น เอ่อ ใส่ ใส่รูปภาพบนบอร์ดปุ๊บ ใส่รูปทรงเรขาคณิต เออ Apple น่าจะคิดมาเสริมให้เราพวกเราด้วย ใครได้ใช้แล้วเป็นยังไงหรือให้ ให้ ให้ ให้เขียนลายมือลายเส้นลงไปอ่ะ เออ อันนี้บาง บางอย่างมันอาจจะต้อง โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเขียนบอร์ดร่วมกัน ถ้าเราใช้งานร่วมกับคนทั่วๆไปแล้ว บางอย่างเราจะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน แต่หวังว่าจะเข้าถึงได้ โอเค นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใครอัปเดต iOS สิบหกจุดสอง มาแล้วก็จะได้ใช้งานกัน แต่
Freeform
เรื่องแบตเตอรี่
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่มัน มันกินมากน้อยแค่ไหน ส่วนเรื่องของ Dynamic Island ตรงนี้ใช้ได้ สิบสี่ Pro และ Pro Max นั้น อ่านแล้วว่า Dynamic Island ว่างเปล่า ก็ถือว่าโอเคครับ ดังนั้นฟีเจอร์ Freeform นี่น่าจะใช้ได้กับทุกตัว iPhone นะครับผมที่อัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสอง ได้ แล้วฟีเจอร์ AirDrop ก็เช่นเดียวกัน ส่วนบางฟีเจอร์ก็มีให้ใช้กับบางระบบปฏิบัติการนะครับเอองงแล้ว เริ่มงงกับตัวเองอ่ะโอเค เริ่มพูดไปพูดมาสับสนอ่ะโอเคครับ นี่คือการบันทึกเสียงด้วยหูฟัง AirPods นะครับ
หน้าจอโฮม
แล้วก็บันทึกหน้าจอไปด้วย เสียงมันอาจจะรู้สึกแปลกๆ ลองใช้ข้างเดียวดูบ้าง ตอนนี้ทดสอบหลายๆแบบไปกับบริการหมอคอมนะครับ ดีไม่ดีอย่างไรผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะมาณที่นี้ด้วยครับ วันนี้ผมสีโชค บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม